เมื่อเกิดปรากฏการณ์หมอไม่ทน
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาและสังคมจะเริ่มได้เห็นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปย้ำนะครับตั้งแต่วันพุธที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป
ค่ะ
ก็คือม็อบหมอมาแล้ว
มาแล้ว
จะเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์หรือไม่เปลี่ยนอะไรผมก็ไม่ทราบ
ต้องรอดู ต้องรอดู
ในทางการเมืองก็ถือว่าสถานการณ์มันเปราะบางมากนะมันอ่อนไหวมากนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
มันอ่อนไหวมากนะ
หมอไม่ทนจริงๆ ทนไม่ไหว
เริ่มจากเริ่มจากตรงนี้ก่อน
อืม ค่ะ
มีการรวมตัวกันในระหว่างหมอรุ่นใหม่ๆหมอหนุ่มหมอสาวนี่แหละเขาก็รวมตัวกันเขาก็ตั้งกลุ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งแรกก็ใช้ชื่อกลุ่มของตัวเองว่าภาคีบุคลากรสาธารณสุข
ค่ะ
ในเวลาต่อมาท่องๆอารมณ์มันขึ้นแล้วนี่
เอาหมอไม่ทนดีกว่า
ก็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 ตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชื่อก็คือกลุ่มหมอไม่ทน
ใช่
ดังนั้นการเคลื่อนหลังจากนี้ทั้งในนามภาคี บุคลากรสาธารณสุขคู่ขนานกับชื่อกลุ่มหมอไม่ทน
กลุ่มเดียวกัน
นะครับ
อืม
เขาก็เคลื่อนไหวตั้งแต่ก่อนหน้านี้หลายวันแล้วล่ะ เขารวมตัวกันเขาเขาก็เรียกร้องเขาก็เชิญชวนให้ ผู้คนทั้งสังคมหมอและนอกสังคมหมอนะ
ใช่ค่ะ
มาร่วมกันเข้าชื่อ
ลง ค่ะ เพื่อสนับสนุนให้รัฐบาลนะคะ ให้ภาครัฐจัดหาวัคซีนโควิดชนิดที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือพูดง่ายๆก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นานั่นแหละ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ตอนนี้เขาได้มามากกว่า สองแสน รายชื่อแล้วนะ
คือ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 กลุ่มเนี้ยเขาล่าชื่อได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน แล้วล่ะ เป็น สองแสน ชื่อที่ร่วมเรียกร้องให้รัฐบาลและองค์การเภสัชกรรมรีบนำเข้า ไฟเซอร์โมเดอร์นาเป็นการด่วนเพื่อเสริมเกราะคนไทยเพื่อเสริมเกราะบรรดาหมอหมอทั้งหลาย
ใช่เอ็มอาร์เอ็นเอวัคซีน ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่า เมื่อทะลุ สองแสน ชื่อไปแล้วจะแล้วจะไปจอดป้ายที่กี่แสนชื่อก็แล้วแต่จะทะลุล้านชื่อหรือไม่ก็จะนำไปยื่นที่สภาด้วยความเคารพนะผมเชื่อว่ามีคน เอ็กโคต่อ
อืม
ไปเอ็กโคต่อ อยากจะให้ได้ตัวเลขในระดับ ห้าแสน ถึงล้านชื่อ
ค่ะ ก็ไปช่วยกันลงชื่อ
อ่ะโอเค
เขาจะไปยื่นที่สภาแล้วเขาบอกรวมไปถึงสบคด้วยในวันที่
โอเค
เจ็ด กรกฎาคม
แต่แต่ นั่นก็เฉยๆนะรวบรวมชื่อให้ได้
อ๋อเหรอ
หลายแสนชื่อแล้วก็ไปยื่นที่สภาเรียกร้องเรื่องนำเข้าแต่ว่าแต่ว่า
เฉยๆเหรอ อืม
ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวานน่าสนใจ
ค่ะ
เมื่อวานวันที่ห้ากรกฎาคมในนามกลุ่มหมอไม่ทนได้ออกแถลงการ
ค่ะ แถลงการหมอไม่ทนเรื่อง ร่วมแสดงพลังติดโบดำสวมสวมเสื้อดำทั้งประเทศในวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เป็นเนี่ยแหละหมอไม่ทนเชิญชวนประชาชนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะให้ให้สวมเสื้อสีดำแล้วก็ติดโบดำด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมไปถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดด้วย แล้วก็จะมีการยื่นข้อเรียกร้องต่อท่านอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุข แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคด้วย
ข้อเรียกร้องที่จะยื่นหมอหนูแล้วก็ลุงตู่นั้นมีอยู่
มีหกข้อ
มีอยู่ หกข้อหรือห้าข้อฮะ
อ่ะห้าข้อมีห้าข้อ
ไม่อยู่ห้าข้อเอาข้อที่หนึ่ง
นำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้ได้เร็วที่สุดและนำมาใช้เป็นวัคซีนหลักในการป้องกันการระบาดโดยจะต้องเปิดเผยขั้นตอนการดำเนินการให้ประชาชนรับทราบ
ตรงนี้อาจเป็นปัญหาเพราะเมื่อสองวันที่แล้ว มือขวาของลุงตู่เองนี่แหละบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ตำแหน่งในโครงสร้างสบคเยอะมาก
เลขาสบช
เป็นมันเกือบจะทุกคณะกรรมการเลยนะแต่ว่าหน้าที่การงานหลักๆเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเอามือความมั่นคงมาสู้กับโควิดเออก็ดีเหมือนกันไม่เป็นไร
เออ
เมื่อสองวันก่อนบิ๊กเล็กเพิ่งประกาศนะ ทำใจนะ เราเลือกชนิดวัคซีนไม่ได้ ดังนั้นซิโนแวคก็คงจะต้องเป็นวัคซีนหลัก ในสถานการณ์ที่แอสตราเซเนกามาไม่เต็มมาไม่ครบมาครึ่งเดียว ของจำนวนที่เคยพูดกันเอาไว้
เหรอคะเปลี่ยนไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ทราบอ่ะข้อที่สอง
อืม ข้อที่สองนำวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นวัคซีนฉีดกระตุ้นเข็มสามให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ต้องการฉีดทุกท่าน
สาม
เปิดเผยสัญญาการสั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาและก็ซิโนแวครวมไปถึงวัคซีนอื่นๆที่รัฐบาลไทยจะทำสัญญาในอนาคตเพื่อทำให้เกิดความโปร่งใสและพิสูจน์ให้ประชาชนได้ทราบว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ปัญหาการระบาดอย่างแท้จริงไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน
ผม ผมเนี่ยเป็นคนผมเป็นมรดกของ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 เดือนตุลาทำให้ผมย้อนกลับไปสมัยเมื่อ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก
ค่ะ
สมัยนั้นนะ คนกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนไหวอยู่หลังฉาก
ค่ะ
มีบทบาทในการสร้างแรงกระเพื่อมจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสมัย สิบสี่ ตุลา
ค่ะ
ก็คือกลุ่มหมอหนุ่มหมอสาว
อ๋อ
ที่เรียกกลุ่มตัวเองว่าด็อกเน็ต
อ่าด็อกเน็ต
หรือแพทย์ชนบท
ค่ะ
สมัยนั้นก็มีอาจารย์หมอประเวศเป็นหัวขบวนนี่แหละสมัย สิบสี่ ตุลากลุ่มนี้เป็นกลุ่มปัญญาชนที่เคลื่อนอย่างมีพลังนะ
คนเก่งของประเทศนั้นน่ะเรียนหมอด้วยอืม
อ๋อโอเค นะครับอ่ะข้อที่สี่
สิเปิดเผยบันทึกการประชุมในการประชุมเรื่องวัคซีนและการบริหารจัดการการระบาดโควิด สิบเก้า ให้เป็นข้อมูลข่าวสารสาธารณะทั้งหมดคือต้องเปิดเผย public อะ
ข้อที่ห้า
โควิด สิบเก้า สามารถแพร่กระจายผ่านอากาศการสวมนะคะหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จึงไม่เพียงพอต่อการป้องกันการติดเชื้อรัฐจำเป็นจะต้องจัดหานะคะ เอฟ เอฟ พี สาม หรือ เอ็น เก้าสิบเก้า เพื่อป้องกันการติดเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ลงท้ายได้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 แรงดีทุกนาทีที่ล่าช้าคือชีวิตของประชาชนโอเค
ใช่ค่ะ
ด้วยความเคารพนะบุคลากรของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่รังสิต ติดโควิด
ค่ะ
ไม่แน่ใจนะจะกี่คนหกคนหรือไงเนี่ยแต่ว่า บุคคลที่จัดเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นร้อยเลยนะ
อืม
คิดดูสิครับจะทำให้การเคลื่อนงานโรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์มันจะชะงักงัน
หนักยากขึ้นไงเพราะว่าบุค
มันจะชะงักงันไหม
เพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสำคัญบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยก็ต้องถูกกักตัวต้องหยุดกันไป
ถูก ถูกถูก ถูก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 เลย ไม่ใช่แค่หมอหนุ่มหมอสาวที่ออกมาเคลื่อนในนามหมอไม่ทน
ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพได้ข่าวว่าผู้หลักผู้ใหญ่บางคนคิดสั้นไปนิดนึง
อืม
ไปเช็คชื่อหมอหนุ่มหมอสาวที่เคลื่อนไหวไปเช็คชื่อ หมอไม่ทน
ค่ะ
รู้ว่าหมอไม่ทนประกอบด้วยใคร
อืม
กดดัน กดดันหน้าที่การงานกดดันด้วยระเบียบราชการกดดันนวดเลย
โอ้ทันทีเลย
ทันทีเลย
อืม
ด้วยความเคารพ อย่าทำนะครับ
เปิดใจแล้วฟังเถอะ
อย่าทำยิ่งทำก็ยิ่งเกิดอาการหืออือและก็สู้มือ
ใช่แนว
ผมบอกเลยนะ ยิ่งกดดันยิ่งไปไปเช็คบินเขา ในทางหน้าที่การงานในทางราชการเขาจะยิ่งหือยิ่งอือและเขาจะยิ่งสู้มือแล้วมันจะยิ่งยุ่ง
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมประชาชนก็จะเป็นกำแพงให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ
ไม่ทราบ ไม่ใช่แค่หมอหนุ่มหมอสาวปรากฏว่าหมอรุ่นใหญ่ๆระดับอาจารย์หมอก็เริ่มด่าหน้ากันออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้ออกมา
อย่างเช่นเลขาธิการแพทยสภา
พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแต่เช้าเลยนะคะ ออกมาเขียนอย่างยาวแต่ชัดๆบอกว่าขอสนับสนุนให้วัคซีนเข็มสามกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะสั้นๆง่ายๆเข้าใจไหม
โอเค
อืม
ไม่แค่นั้นครับอาจารย์หมออำนาจกุศลานันท์
นี่ก็เป็นกรรมการแพทยสภาอดีต ประธานเล็กประธานแพทย์
อดีตนายกแพทยสภาแล้วก็เป็นศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อำนาจนะครับ
อ่านนายกแพทยสภาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์หมออำนาจกุศลานันท์ไม่ไหวจะเคลียร์ออกมาทำจดหมายเปิดผนึกเลย
ใช่ค่ะ
เรียนนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบค
ค่ะ
ตามที่
ตามที่ประเทศไทยจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสในเดือนกรกฎาคมสิงหาหกสี่นั้น ผมทราบมาว่ามติที่ประชุมของคณะกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ ได้มีผู้เสนอให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ได้วัคซีนซิโนแวคสองเข็มไปแล้ว ระยะหนึ่งได้รับวัคซีนนี้ แต่ต่อมาที่ประชุมมีมติไม่ให้วัคซีนดังกล่าวแก่บุคลากรทางการแพทย์
โอเค โอเคก็คือเรื่องที่เราตั้งประเด็นกันไปตั้งแต่ตอนต้นรายการ
นั่นแหละ
อาจารย์หมออำนาจก็จะเป็นอาจารย์หมออีกคนหนึ่งที่ ออกมา เอ่อเคลื่อนร่วมกับหมอหนุ่มหมอสาวกลุ่มหมอไม่ทน
ค่ะ
ถัดไปก็จะเป็นอุ๊ยนี่รุ่นใหญ่มากนะ
รุ่นใหญ่ค่ะ เป็นจิตแพทย์เป็นนักเขียน
อาจารย์หมอ อาจารย์หมอประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ทุกคนไปเข้าใจว่าเป็นจิตแพทย์ทุกคน
เหรอคะ
มองว่าเป็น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 หมอนักเขียนแต่แต่แต่พื้นฐานของหมออาจารย์หมอประเสริฐเป็น
อายุรแพทย์
เป็นอายุรแพทย์นะ
ใช่ เป็นอายุรแพทย์มาเป็นสิบสิบปีนะอืม
เอาเอาเอาก็ออกมา
นั่นแหละ
แสดงอารมณ์รุนแรงเช่นกันเรื่อง
ใช่ค่ะ
เรื่องที่มีคนค้านการเอาไฟเซอร์ไปฉีด เสริมเกราะให้กับบุคลากรทางการแพทย์
อืม ไม่เห็นด้วย
หมอทีหมอธีรวัฒน์เหมจุฑา
เออ
แรง
แรงมาก
โพสต์ว่า
โพสต์เลย เราเป็นคน เราเป็นคนไม่สุภาพมากทุกวันนี้ อุทานกันว่าแม่ง จุดๆๆ หลังจากเราและ
เดี๋ยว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 ไหนๆก็ไหนๆ
เอางั้นเหรอเออเอาได้
หมาแก่อ่านเอง
ไม่รู้จะอ่านไงอ่ะ
เราเป็นคน ไม่สุภาพมากทุกวันนี้อุทานกันว่าแม่งเชี่ย
อ่ะโอเค
โอเคประมาณนี้แล้วกัน
หลังจากเราและแพทย์ประจำบ้านเหล่าด่านหน้าฉีดวัคซีนครบสองเข็มและดูระดับภูมิคุ้มกันแล้วต่ำต้อย แถมพวกเรามีติดไประนาวแพร่ไปหลายและในคนที่อยู่ในห้องปฏิบัติการด้วย และท่านท่านที่หอคอยสูงล้ำเอาตำราวารสารมาอ้างว่ามิเป็นไรมิจำเป็นที่มีอยู่ที่สั่งมาก็ดีแล้วพวกตรูอ่านวารสารเป็นทำวิจัยด้วยแถมอยู่ด่านหน้าขออภัยอย่างยิ่งที่ไม่สุภาพ
นะหมอด่านหน้าหมอหน้างานหมอที่ปฏิบัติจริงๆไม่ใช่หมอนักบริหาร
ไม่ใช่หมอที่อยู่บนหอคอยสูงล้ำเออ
ก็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 อารมณ์พุ่งพล่านสังเกตไหมครับเที่ยวนี้ไม่ใช่แค่หมอเด็กๆนะ แต่ขณะนี้อารมณ์ตรงเนี้ยหมอไม่ทนอ่ะอารมณ์หมอไม่ทนมันเริ่มกระจายขึ้นไปที่ระดับบนๆก็คือระดับอาจารย์หมอละ
อืม อาจารย์หมอหรือหมอรุ่นเก่าก็มีความเห็นเฉกเช่นเดียวกันในทิศทางเดียวกันหมดค่ะ
ครับ ครับ เอาเอากันแค่นี้ย้ำกันอีกครั้ง
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ มองปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่กำลังร้อนฉ่า ต้องมองด้วยความเข้าใจนะ
ค่ะ
ในบริบทของหมอในบริบทของของของสังคมนะต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจ
ค่ะ
คนไทย ไม่ทนปากเสียงอาจจะไม่ดังแต่หมอเริ่มไม่ทน และม็อบหมอกำลังมาเสียงจะดังนะ
เริ่มจากวันพรุ่งนี้ก่อน
เริ่มจากวันพรุ่งนี้
แบบเบาๆก่อนเป็นการแสดงไว้อาลัยผู้สูญเสีย
นะนะนะ ห่วงจังห่วงจังห่วงบ้านห่วงเมือง
ค่ะ